สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแป้งเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาพละศึกษากีฬาเปตอง เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ลูกเปตองทำจากวัสดุอะไร ตอบ โลหะค่ะ ข้อที่ 2 ลูกเปตองที่เราซื้อมาเป็นของเราแล้ว เราสามารถดัดแปลงได้หรือไม่ หากเราจะนำลูกเปตองชุดนั้นไปใช้ในการแข่งขัน คำตอบนะคะ ไม่สามารถดัดแปลงใดๆได้ทั้งสิ้น เพราะถือว่าผิดกติกา ข้อที่ 3 การแข่งขันประเภทชูตติ้งจัดอยู่ในลักษณะผู้เล่นกี่คน 1 คนนะคะ หรือประเภทบุคคล ข้อที่ 4 การแข่งขันประเภทใด ผู้เล่นสามารถเล่นลูกเปตองได้คนละ 3 ลูก คำตอบคือ ประเภทคู่และประเภทเดี่ยวนะคะ กติกาสากลของการเล่นกีฬาเปตอง หัวข้อการเล่นนะคะ ข้อที่ 1 ในเรื่องของพื้นที่การเล่นและข้อกำหนดของเรื่องสนาม ข้อที่ 2 กฎข้อบังคับในเรื่องการเริ่มต้นของการเล่นและเกี่ยวกับวงกลม ข้อที่ 1 พื้นที่การเล่นและข้อกำหนดของเรื่องสนาม การแข่งขันระดับชาติ นานาชาติ ขนาดสนามจะต้องมีความยาว 15 เมตร และกว้าง 4 เมตรเป็นอย่างน้อย ส่วนการแข่งขันระดับอื่นๆ สหพันธ์หรือผู้จัดการแข่งขัน อาจอนุญาตให้ลดขนาดของสนามลง แต่ขนาดของสนามต้องมีความยาวไม่น้อยกว่า 12 เมตร และกว้าง 3 เมตรนะคะ พื้นที่ที่ใช้ในการแข่งขันจะประกอบไปด้วยสนามแข่งขันที่ไม่กำหนดจำนวนที่แน่นอน โดยสนามเหล่านี้จะถูกแบ่งโดยเชือก ซึ่งขนาดของเชือกต้องไม่เป็นอุปสรรคในการเคลื่อนที่ของลูกเปตองในการแข่งขัน เชือกเหล่านี้แบ่งแยกจำนวนสนามซึ่งยังถือว่าไม่ใช่เส้นฟาวล์ ยกเว้นเส้นหัวหรือเส้นท้ายสนาม และเส้นรอบสนามที่อยู่นอกสุด เมื่อสนามถูกกำหนดแบบเส้นหัวท้ายสนาม เป็นเส้นแบ่งแยกต่อกันในด้านยาว ให้ถือว่าเส้นหัวท้ายเป็นเส้นฟาวล์นะคะ เมื่อรอบบริเวณสนามถูกกั้นด้วยเครื่องกั้นที่มีความแข็ง เครื่องกั้นนี้จะต้องอยู่นอกเส้นสนามเป็นอย่างน้อย 1 เมตร การแข่งขันกำหนดให้ใช้คะแนน 13 คะแนน แต่ถ้าเป็นการแข่งขันระบบแบ่งสายและการแข่งขันรอบคัดเลือกอาจใช้การแข่งขันแค่ 11 คะแนน บางเกมการแข่งขันอาจกำหนดให้แข่งขันแบบกำหนดเวลา หรือจับเวลา ซึ่งการแข่งขันแบบกำหนดเวลาจะถูกแข่งขันในสนามแบบสนามเดียว และเส้นรอบสนามของสนามนั้นๆจะถือว่าเป็นเส้นฟาวล์ ข้อที่ 2 กฎข้อบังคับในเรื่องการเริ่มต้นการเล่นและกฎเกี่ยวกับวงกลม ผู้เล่นจะต้องเสี่ยงทายโดยการโยนเหรียญ หรือถ้าเป็นเด็กๆอาจจะเป่ายิงฉุบกันก็ได้ ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งของทีมที่ชนะการเสี่ยงทายเป็นผู้เลือกจุดเริ่มเล่น และวาดวงกลมที่มีขนาดใหญ่พอที่ผู้เล่นสามารถเข้าไปยืนได้เต็มฝ่าเท้าทั้งสองข้าง แต่อย่างไรก็ตาม วงกลมที่ถูกวาดขึ้นมานี้ วัดแล้วจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า 35 เซนติเมตร หรือไม่มากกว่า 50 เซนติเมตร และมีขนาดที่เท้าของผู้เล่นสามารถยืนข้างในได้ ในกรณีที่ใช้วงกลมสำเร็จรูปเป็นอุปกรณ์การแข่งขัน วงกลมนี้จะต้องมีขนาดที่ถูกต้องและมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เซนติเมตร ผู้เล่นจะต้องใช้วงกลมที่จัดหาไว้ให้โดยผู้จัดการแข่งขันเท่านั้นนะคะ ยกเว้นคนพิการในขาส่วนล่างเท่านั้นที่อนุญาตให้วางเท้าข้างเดียวในวงกลมได้ สำหรับนักกีฬาผู้ซึ่งต้องนั่งโยนจากรถเก้าอี้ล้ออย่างน้อยวงล้อด้านใดด้านหนึ่งของรถ จะเป็นด้านเดียวกับที่ใช้แขนโยนลูกจะต้องอยู่ในวงกลม ผู้เล่นที่เป็นผู้โยนเป้าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้โยนลูกแรกเสมอไปนะคะ หากผู้เล่นทีมใดยกวงกลมขึ้นในขณะที่ยังมีลูกเปตองของทีมตนเองเหลืออยู่ และยังไม่ได้โยน วงกลมจะถูกนำกลับมาวางไว้ที่เดิม แต่จะอนุญาตให้ทีมคู่แข่งขันที่มีลูกเหลืออยู่เล่นต่อได้เท่านั้น ต่อไปเราไปดูคลิปการเล่นเปตองของผู้พิการกันนะคะ ว่าเขาจะมีความสามารถมากเพียงใด ไปรับชมกันดีกว่าค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้นะครับที่สนามโรงเรียนราชประชาสมาสายฝ่ายมัธยม รัชดาภิเษกนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดการแข่งขันนะครับกีฬาเปตองคนพิการ เฉลิมพระเกียรติ 85 พรรษา เพื่อการพัฒนาสมรรถภาพคนพิการครั้งที่ 6 โดยมีนายอรุณการไม้เกตนะครับนายกเทศมนตรีเมืองลาดหลวง ได้เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายสิงห์คำมณีจันทร์สุข นายกสมาคมคนพิการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นผู้กล่าวรายงานนะครับ ทั้งนี้ในการจัดการแข่งขันกีฬาเปตองนะครับได้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ 85 พรรษา ส่งเสริมการเล่นกีฬาให้คนพิการนะครับได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง สร้างความสามัคคีระหว่างนักกีฬา และองค์กรคนพิการ ที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน และเพื่อพัฒนาศักยภาพนักกีฬาคนพิการนะครับ ของจังหวัดสมุทรปราการ สู่ตัวแทนนักกีฬาคนพิการระดับชาติ สำหรับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับได้แบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภททีมชายนะครับจำนวน 20 ทีม ประเภททีมหญิงจำนวน 8 ทีม ประเภททีมผสม ระหว่างคนไม่พิการกับคนพิการนะครับจำนวน 8 ทีม โดยมีองค์กรที่ส่งนักกีฬานะครับเข้าร่วมการแข่งขันอาทิเช่น โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยา ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการนะครับประจำภาคตะวันออกจังหวัดระยอง ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการพระประแดง สถานสงเคราะห์คนพิการ และทุพพลภาพพระประแดงครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
กลับมาถึงช่วงคำถามท้ายคลิปกันนะคะ อย่าลืมเขียนคำถามและคำตอบในใบงานต่อไปนี้ที่ครูจะมอบให้ด้านหลังได้เลย ข้อที่ 1 ในการแข่งขันระดับนานาชาติ สนามต้องมีขนาดเท่าไหร่จึงจะได้มาตรฐานตามที่กำหนด ข้อที่ 2 เมื่อสนามถูกกำหนดแบบเส้นหัวท้ายสนามเป็นเส้นแบ่งแยกต่อกันในด้านยาว ให้ถือว่าเส้นหัวท้ายเป็นเส้นอะไร ข้อที่ 3 นักกีฬาประเภทใดที่สามารถยืนในวงกลมเพียงขาเดียวได้โดยไม่ผิดกติกา ข้อที่ 4 เมื่อรอบบริเวณสนามถูกกั้นด้วยเครื่องกั้นที่มีความแข็ง เครื่องกั้นนี้จะต้องอยู่นอกเส้นขอบสนามอย่างน้อยกี่เมตร ในส่วนใบงานของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆออกแบบสนามกีฬาเปตองในฝันของเด็กๆได้ตามใจเลย วาดรูปในกระดาษ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครู โดยครูให้หัวข้อกำหนดว่าสนามเปตองของเด็กๆ จะต้องมีขนาดที่ได้มาตรฐานตามที่สหพันธ์เปตองกำหนดมาเท่านั้นเอง ส่วนจะเป็นสนามแบบไหน จะมีต้นไม้ จะมีตัวการ์ตูน จะมีอะไรเด็กๆสามารถออกแบบมาได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วย สวัสดีค่ะ